วันนี้ก็ จะมา อธิบายตัวหน้ารายงานฉีด น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็ ปกติเวลาเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลล่าสุดนะครับจำนวน หนึ่งร้อย job ล่าสุดนะครับ เอามาแสดงนะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะฟิลเตอร์จากด้านบนได้นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกวันที่ได้ เช่นวันจันทร์นะครับ จนถึงปัจจุบันแล้วกันนะครับ ลอง search ดูนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะเรียงนะครับไอตัว job ล่าสุดหรือวันที่ล่าสุดนะไว้ข้างบนนะครับ เพื่อที่จะสะดวกต่อการค้นหานะครับ แล้วก็ได้มีการเพิ่มนะครับฟังก์ชันครับการโหลดตัว ไฟล์เป็น Excel นะครับ ก็จะอยู่ปุ่มข้างๆ Search นะครับ สามารถกดได้เลยนะครับ กดมาเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นว่าดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะถามว่าให้เรา keep เก็บไว้ในเครื่องหรือเปล่านะครับ ก็เรากด keep ไปนะครับ ก็จะโหลดเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ในเครื่องเรา วิธีการเปิดนะครับก็มาที่ตัว มาที่ โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ อ่านี่ครับรายงานนะครับ เปิดเข้ามาดับเบิลคลิก ก็จะเป็น Excel ตามที่เราฟิลเตอร์ไว้ที่หน้าเว็บนะครับว่า เมื่อกี้เราฟิลเตอร์ไว้ที่ วันที่ สาม ถึงวันที่ แปด ใช่ไหมครับ ก็จะเรียงให้นะครับ แต่ว่าในไฟล์ Excel เนี่ยก็จะเรียงจากวันที่น้อยมาที่มากนะครับ เพื่อเป็นออกเป็น report นะครับ ก็หน้าตาที่เราจะใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม